เฮ้ย คุณ โอ๊ย
ผมบอกให้คุณอยู่เฉยๆทำไมไม่ฟังกันบ้างเลย
ไม่ใช่ไม่ฟัง แต่คุณรู้ไหม ว่าคุณวลัยกำลังจะขอหมอเมย์หย่า ถ้าหมอเมย์พูดอ่ะ ฉันไม่ค่อยรู้สึกอะไรหรอกเพราะฉันไม่เคยคิดว่าหมอเมย์จะทำจริงแต่เนี่ย คุณวลัยเขาเป็นคนตัดสินใจเอง
เรื่องนั้นเป็นเรื่องที่เขาต้องคุยกันสองคน มันไม่เกี่ยวกับคุณ
ถ้าอย่างนั้น ฉันก็คงเป็นนางมารร้ายอย่างที่ชาวบ้านเขาว่า แต่ฉันไม่สนใจหรอก ที่ฉันสนก็คือ ฉันไม่อยากให้เด็กสองคนนั้นต้องเป็นเด็ก บ้านแตกแบบ
แล้วคุณคิดว่า ถ้าคุณไปพูดกับภรรยาเขา เขาจะฟังคุณเหรอ
ฉันก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ก็คือ ฉันไม่สามารถอยู่เฉยได้
ผมไม่ให้คุณไป
นั่น หมอเมย์
ขอโทษที มุกแบบนี้ใช้กับผมไม่ได้หรอก ผมเคยบอกคุณหรือยังนะ ว่าผมเป็นนักกีฬามาก่อน
แล้วฉันจะต้องค้นให้ลึกแค่ไหนให้ลึกเท่าไรเพื่อจะได้เจอ ความจริงในใจของเธอ ว่าเธอนั้นคิดยังไง ถึงฉันจะปิดบังอำพรางความลับ
อะไรอีกอะคุณ
นักข่าวเต็มเลยออกไปโดนลุมแน่
คุณเทียน
ครับหมอ
อ้าวคุณเทียนจริงๆด้วย นึกว่าไม่ใช่ซะอีก แล้วนี่ใครเป็นอะไรอะครับ อ้าวคุณอุษา
คุณอุษานี่มาเร็วพวกเรา
อ่ะคุณอุษาคะคุณอุษา
เพิ่งตรวจเสร็จค่ะกำลังจะกลับค่ะหมอ
คุณอุษาครับ คุณอุษาครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับคุณอุษาครับ
ขอถามด้วยค่ะ
เรื่องที่คุณแอบเจอหมอเมธิตเป็นเรื่องจริงไหมครับ จริงไหมครับ
ฉันไม่สะดวกค่ะ
แล้วที่คุณวลัยเคยทำเรื่องร้องเรียนถึงต้นสังกัดของคุณหมอเมธิตเรื่องชู้สาวระหว่างคุณกับหมอเมธิต มาแล้วครั้งหนึ่งคุณคิดว่าครั้งนี้ คุณวลัยจะฟ้องอีกไหมครับ
ฉันไม่รู้
คุณ คุณวลัยบาดเจ็บหนักมากคุณตั้งใจให้เป็นแบบนั้นหรือเปล่าคะ
คุณถามแบบนี้ได้ยังไง
ผู้ชายคนนี้คือใครคะแฟนใหม่ของคุณเหรอคะ
ช่วยตอบหน่อยได้ไหมครับ
พวกคุณสองคนตั้งใจมาที่นี่คุณอุ
จับแน่นๆนะ
ได้ไหมครับ
สาคะคือแฟนใหม่ของคุณอุสาหรือเปล่าคะ คุณอุสาคะคุณอุสา คุณอุสาคุณอุสาคะคุณอุสา คุณอุสาตอบคำถามเลยค่ะเร็วคุณอุสาคะอย่าเพิ่งไปค่ะคุณอุสาคุณอุสาอย่าเพิ่งไปค่ะคุณอุสา คุณอุสาอย่าเพิ่งไปค่ะ คุณอุสาคะคุณอุสาคะตอบคำถามก่อนค่ะคุณอุสาคะอย่าเพิ่งไปค่ะคุณอุสาคุณอุสาคะตอบคำถามไปค่ะคุณอุสาคะคุณอุสาคุณอุสา
เฮ้ย คุณนั่นนักข่าวใช่ไหมอะ
คุณกลัวหรือเปล่า
ไม่ ฉันเชื่อมือคุณ
บัคกะบูอินเตอร์